ประจำปี 68 ท่านได้เซ็นสัญญา นะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ได้นำบั้งไฟล้านบั้งนี้มาถวาย รับมอบความมาจากทีมงานโชคอุดมทรัพย์ หรือว่าเพชรน้ำปาดเป็นผู้สร้างสรรค์ ผู้กำกับบั้งไฟล้าน 185 ไหล 195
ที่อาจสามารถจะออกมา แต่นั้นเข้า
บรรยากาศรวมๆครับมื้อนี้ครับ
ค่อยๆกันดูแลเจ้าของน้ำ
บรรยากาศรวมๆครับ
ผู้ดื่มกับ
บุญบั้งไฟบ้านชีโหล่นครับ
เขาเจ็บไปเจอก็ได้เอง
ตำบลแจ้งอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อยู่ในวัดก็ ดื่มไม่ได้นะครับ เอาใช้ขวดเปลี่ยนขวดเปลี่ยนขวดนะ ถือขวดแก้วที่มีบรรจุภัณฑ์ บอกว่าเป็น เหล้าขาวจากอุบลราชธานีพิเศษ เอาเปลี่ยนใช้ขวดพลาสติกซะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนสิไปเบิ่งบั้งไฟล้านครับ
ประจำตำบลและ
มาเบิ่งบั้งไฟแสนกัน
สารวัตรกำนันทุกหมู่บ้าน
ก่อนครับ สำหรับ
ผู้อำนวยการสถานศึกษา
ค่ายบั้งไฟล้านโชคอุดมทรัพย์
โรงเรียนบ้านชีโลนท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
เพชรน้ำปาดครับ นี่ครับ กำลังสีล่างอยู่ครับ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รับเกียรติเข้ามาเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟและสรงน้ำหลวงปู่มหาธาตุประจำปี 2569 ในวันนี้ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ว
คิวแรกน่าจะเป็นบั้งไฟแสนเนาะครับเนาะบั้งนี้ครับ ไฟแสนทอหาครับ กำลังล่างครับตอนนี้ครับ รอติดตามชมไปครับ
เสียพลโพธิวุฒินะครับพระอาจารย์โพธิเอ็ม คนนี้เสียเจ๊เตี้ยครับสจลุงทัพพลชัยสมาชิกสภา ที่โอนหลักเขาพระนามประทับ
เจ้าของบั้งไฟครับ
ครับหรือสถานที่ที่ประกอบกิจกรรมทางด้านพระพุทธศาสนา เขาว่าเด้เขาว่าไว้ผิดกฎหมาย
ตอนนี้ถึงขั้นลงนมลงตมแล้วครับ สำหรับค่ายเพชรน้ำปาดครับ เห็นบ่บู้ล่ะ
เอาไหมเอาต้มหมอไหม
พร้อมแล้วครับ เป็นยังไงครับบังแรกของเพชรน้ำปาดครับ
มาเต็มร้อยให้200แล้วครับ
บาทให้200บ่ครับ
เต็มร้อยให้ 200ครับ
โอ้ยเต็มร้อยให้200
เสียงนกหวีดดัง ขอทางขอทางโอ้ยมันฟันนั่งต่อ หล่าเอ้ยขอให้กินหอมหอมเลยลูก
ธิดาพรเปิดหัวไว้ที่340นะครับ
บังแรกนะครับ ของทีมงานค่ายบั้งไฟแสน
โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์เพชรน้ำปาดครับ
ตามมาใกล้ๆ
เป็นบังแรกนะครับเนาะ บังแรก ของปีครับ ครับ ล้างต่อครับ
ตั้มเล็กได้นี่ ตั้มเล็กได้นี่
สอนต่อแล้วครับ ไปเด้อไปเด้อลูกเอ้ยบังแหลก ให้มันหมานให้โศกให้หมาน
ขอให้ทีมงาน
ไปลูกไป
คุณแม่ปาริชาติมาศน้องจอกโชคอุดมทรัพย์จงโชคดี3 2 1ไป ยาวด้วย เอ้ยเอ้ยอ่ะช่วยสูงนี่ดอกอ่ะพอประมาณกันเลยกำกับมันละออกเร็วไปหน่อยนะอาจารย์
ลำยอดนะครับ
ออกเร็วไปหน่อยแล้วก็ออกตัวแบบเนินๆพอ แต่กลับไปช่วยสูงนี่ดอกเอามึงกันไปครับ เริ่ม ล่าง
กล้องบ่เห็นแล้วนะครับโอ้เห็นแล้วครับ
เริ่ม โยกลูกโยก
สูงอยู่ดอกครับ
โยกนะติดเรียบร้อย ว้าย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 มันเผาดันเนี่ย ว้ายดัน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  เจ็บว้ายดันอีกแล้ว
สูงอยู่หรอครับรุ่น
เรียกกำกับกับบ่สูงนะครับมึงกันไปเรื่อยๆ ฝากระป๋องเปิดหัวไฟกระเด็นออกแล้ว
รอครับ
มึงกันไปครับลงบ่ไกล
ตกบ่ไกลนะครับอยู่นี่ครับ
ปิวออกมาเด้อองค์ลง โอ้ย230โอ้ยรูปลักษณ์นี่หมาคาบเกิบแลนเขาป้าบักนัดแล้ว บอไหวนะครับ เพิ่งได้245
นี่ครับเสาไฟ
50อายุบางเลข60ไปหา70นี่แหละ60อยู่วัง70นี่ละ ยัง เข้าไปบังปลายไปแล้วลดระดับตึง270
270ครับ
ก็บอกว่ามึงหกเลข60ไปหา70
เอาจุดพร้อมกันเลยบาทครับว่าบัด ไม่รู้แล้ว
บังไฟ
ฐานสองบางแรกขอให้ขึ้นสูงสูง ลงสายตาเฮ็ดเวลาใดหลาย
ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานจงโชคดี
เพชรนำป่า2ครับ
3 2 1ไป
ไปจับจำ จับจำ
ขอให้ของรายการเลย
โอ้ลูกต้องยักคอยด้วย ได้อยู่ลูกต้องยักคอยอยู่
หามังอยู่หามังเศร้า
ล้างไปลูกล้างไป คอสวยนะครับ เออตีลังกาไว้ งามครับงามบักครับบังนี่
โยกติดเรียบร้อย
เออ งามงามครับบังนี่งาม
พ่อน่ะมีอาการยึกยักรุนแรงนะครับแต่กะดันตัวไปได้เหมือนเดิมครับ
รอนะครับ เพชรน้ำปาด2ครับ
สมบูรณ์ทุกอย่าง
เอาดุนไปครับ
ตองครับหมุนแต่
หมุนแต่ตองครับ
ไฟใหม่อ่ะไฟใหม่ฐาน
มันหลุดมันหลุดไปก่อน
สามารถไฟใหม่ เข่งดีอยู่ครับบังนี่ครับ
200ผ่านไป
เออ เอ๊ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบังนี่สุดยอด
แล้ว
เออออกมาแล้ว
ใส่ก่อนคุ้มใหญ่ละ
เห็นแล้ว เห็นบ่เนี่ยสู้บ่เนี่ยนั่นสู้บ่เนี่ย ใช่หรอ
20ผ่านไป
นั่นเบาๆที่โอ้นั่นนี่โอ้เบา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 เอาสู้มามาสู้มา
250ผ่านไป สบายมากครับสบายมาก โมจะเปิดได้บ่260ผ่านไป
ยังว่าท่านเห็นไฟนะครับ
ออก300กูก็บ่ได้ว่ามันไหนนะดิ
270ผ่านไป
ออก300กู
ได้เหมือนกัน
ยังบ่เห็นครับไฟ
280ผ่านไป
300ขวบ310วิ
เออเห็นแล้วครับ
เอาไง
เอาอยู่นะครับ
95น่ะกูบ่แพ้ออก300ออก
290ผ่านไป
300
5 6โอ้ยสะอาดพี่น้องสะอาดนะครับ
300กูบอกแล้ว
ลดระดับตึง พอดี300
โอ้300พอดีครับ
เห็นทำกัน
แพ้ใดแพ้เจ้าครับ เออ
ออกมาจากนี่เป็นจมๆนะครับ
เอา เพชรน้ำปาด3ครับ
แล้วแต่เธอสิไปบาทนี่
แล้วแต่เธอสิไป บังสุดท้ายครับ ไปให้จำไปให้จำครับ ไปให้จำ
บอกกับพี่กับน้องเลย บ่อล่ำนะครับ
บ่ลำครับเอา
บ่อล่ำ
จำอยู่นะครับงามครับบังนี่ครับ เอามาจูดไปเอามาจูดตอนฝนตกบังนี่จับบ่ถือบังเอาละ รอเบิ่งครับรอเบิ่งต่ำๆครับ
ดีมากมากมีความสุขจะป่วยจะเจ็บจะไข้ พี่น้องพ่อค้าแม่ขายขอให้ขายดิบขายดีเป็นที่น้ำเทท่า โรงทานก็มีอาหารบริการ
ครับตอนนี้กำลังเข้าหางอยู่ครับ บั้งไฟล้านครับ โชคอุดมทรัพย์เพชรน้ำปาดครับ ไฟล้านครับหน้า 8 ครับ
พ่อยังหันแซ่บแซ่บผมที่เราบอกงานข้างหาเเลย
ธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติ โอ้ ไปแล้วครับบั้งไฟล้านครับโชคอุดมทรัพย์เพชรน้ำปาดครับ
และก็บริหารด้วยความเป็นธรรม ความเจริญมีมาวันนี้บั้งไฟล้านมาเลย วารินเคนนะครับวารินเคนนี่อยู่บุรีรัมย์ วารินเคนอยู่บุรีรัมย์เนาะ เป็นของวารินเคนนะครับ
ขึ้นคู่หนักหนาแล้วมาสู้เด้อ โอ้ยหนัก หนักแก่ละของไฟ
ช่วงแรกยังอยากหมุนรอบจัดอยู่เด้อ
ปล่อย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 หางมันลง
ครับ
ปล่อยหางมันลงก่อนมันเทียน
ไหลไปหางเป็นตัวตีตรง
หนักวะครับ
ตาม
หนักวะครับ
หนักหาง
หนักหาง <laughs>
ระบบมันไฟก็เป็นการให้หายนอกบ้าน
เดี๋ยว
ในความบันทึก
โอ้หางมันตีหางได้แล้ว ไปมา เดี๋ยวค่อยๆมาค่อยๆมา
ครับ
โอ้ตั้งตรงไหนไปดึงอีกคือเก่า
รอ เย็นก็ดีก่อน จังหวะแรก180ผ่านไป ด้านขวาของคุณพ้นจางๆครับจะเกิดลงมามีช่องปั่นในใจบางๆรองรับหางนะครับ
เชือกว่ามีอีกบ่ห้องนี่แม่ บ่ห้องนี่มันแม่
ไปแล้วครับ
เอาบอกไฟฐานสามออกก่อนจังคอยเอาทำมาให้อาจารย์
บั้งไฟล้านครับ
เอาเพิ่นเอาขึ้นเอาเรียบเอาขึ้นแล้วขึ้นเลยก็ได้ครับขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลยเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ของใหญ่ขึ้นแล้วครับ
เอาขึ้นไปของกองเลย
ซาซ่าครับซาซ่า เออ โอ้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 
ตอนนี้นะครับ ทางบ้านกอกแก้ว
มาทันมาทันมา
โจเจริญไปฐานจุดที่ 3 เลขที่ออก 340 ไหล
ของต้องได้แล้วครับ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
จากย้อนแสงนะครับ สิของต้องแล้วครับ เออ ของต้องแล้วครับ ของต้องไปก่อนครับ บั้งไฟพอหาสตูแล้วครับ
บั้งฟ้ามันแดด เพราะว่าเมฆกำกับมันสูง
ตอนนี้อยู่ในช่วงปกหางอยู่ครับ
ได้ดูนะครับ เจตนาเนาะ <laughs> ก็แต่มันไปใส่แล้ว ว่าเป็นอย่างไง มันสิหนีข่อยเด้อ
ต่อไปนะครับ ต่อครับ ไปแล้ว สอดต่อแล้วครับ บาดนี้ครับ สอดต่อแล้วครับ สำหรับบั้งไฟล้านเพชรน้ำปาด
สิพาไปไสอยู่ โอ้ย
บั้งไฟล้าน
นายดอกก็ยืนเป็นประธานเนี่ยว่าน้ำเขาเนาะ
เลขออก 185 195 ที่จุดฐานสามก่อนของเพชรแสงแก้ว
ไว้เพิ่นแต่ไรแล้ว
ขั้นตอนล็อกหาง ของสุดท้ายแล้วครับ
เพชรแสงแก้วเลขที่ออก330
แต่งตัวงามคักครับ สำหรับค่ายบั้งไฟล้านโชคอุดมทรัพย์เพชรน้ำปาด ตอนนี้ 95% แล้วครับ
180ผ่านไป 220ผ่านไป
ไปลูกไป ไปงามๆให้ไทบ้านเพิ่นเบิ่งสวยๆเด้อลูกเด้อ
องศามือสี่นะครับ ออกมาแล้ว
เทื่อบั้งไฟบั้งนี่เทื่อที่ตก
ในช่องฝ่ายแจ้งนี่มี ประจำปี 68
มาให้
ท่านได้เซ็นสัญญา
กำลังใจบั้งไฟล้านครับ
นะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ได้นำบั้งไฟล้านบั้งนี้มาถวาย รับมอบพวงมาลัยทีมงานโชคอุดมทรัพย์ หรือว่าเพชรน้ำปาดเป็นผู้สร้างสรรค์ เรียกกำกับบั้งไฟล้าน 185 ไหล 195 กฎกติกาเดียวกันกับบั้งไฟ
ฐานใหญ่นะครับ ฐานใหญ่บั้งไฟล้านครับ
เดียวกันนะครับ กฎกติกาเดียวกันเลย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เรียนมาอีกหนึ่งคำรบจะจบเป็น 1 ปี วันนี้คุณวิชิตวาริน
มีหางเครื่องนะครับ
ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดวารินเครนบุรีรัมย์พร้อมครอบครัว ท่านขอพรหลวงปู่ขอให้กิจการของท่านมีความก้าวหน้า ครอบครัวมีความสุข 1 ปีผ่านไป เหตุการณ์ผ่านมา ครอบครัวของท่านมีความสุข การงานมีความก้าวหน้า กิจการรุ่งเรือง จึงได้นำบั้งไฟล้านมาจุดถวายองค์หลวงปู่พระงามมหาธาตุ สาธุเด้อ องค์หลวงปู่มหาธาตุก็ได้ พี่น้องที่มาชมบั้งไฟมื้อนี้ ขอให้บั้งไฟล้านของวารินในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดวารินเครนบุรีรัมย์ ลงช้าๆ
พร้อมครับ ไป
ธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานวารินเพลงบุรีรัมย์โชคอุดมทรัพย์
ฝนรินพอดีครับ เอ้า
ลงซาซา
ฝนตกมาพอดีครับ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไปละไป ไป ไป ไปให้สุด โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย เสียดายครับ บ่เห็นคอ เห็นบ่สุดครับ แต่ก็ไปได้ดีเลยครับ ตีลีเลยครับ โอ้ย
ไม่ได้หยุดฝนกระตกอ่ะ พี่น้องเบิ่งกัน
ตั้งฐานได้พอดีเลยครับ อ่ะ รอโพครับ ฝนตกมาแล้วครับ โอ้
แล้ว 150 ผ่านไป
โอ้ นี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย เจ้าแท้ครับ เจ้าบ่
ลดระดับ สุดท้ายครับ 175
175 โอ้
หัวไหลยาวเลย
ไหลเลยครับ ไหลยาวครับ
คุณพ่อสถิต